ชีวิตก็คงจะสนุกมากกว่านี้ ถ้าได้หยุดทำนายอนาคต ทาดากราบสวัสดีสมาชิกชมรม Life is Strange ทุกท่านด้วยนะครับผมวันๆไม่คิดจะดูอะไรบ้างเลย จะดูแต่ Life is Strange แน่กี่เดือนแล้ววะ1เดือน2เดือน3เดือน หรือมากไปกว่านั้น แต่ในที่สุดเราก็ได้มาเจอกันสักทีนะครับผมก็ขอทักทายสักหน่อยละกันนะครับผมแน่นอนว่าเสียงของผมคนนี้ก็คงสิเปลี่ยนไป เพราะว่า มันมีร้อนไหนกำลังง่ำแง่มปากของผมอยู่ คนเรียนออนไลน์คนนี้ก็คงจะสนุกมากเกินไป เรียนไปวาดรูปไป เรียนไป Tabletop Game เวอร์ชันออนไลน์ไปนะ พอติดมาจาก Life is Strange True Colors นั่นแหละ ที่เขาเรียกว่า Live Action Role Playing นะครับผม LARP นะ LARP นะครับผม แล้วก็เรียนไปแปลเพลงไปด้วยนะ เรียนไปแล้วก็เรียนไปโคตรติดไปเลยว่ะ หวังว่าการเรียนจะดึงประสิทธิภาพอันล้ำลึกของข้าออกมาปรากฏว่ามันคือสิ่งที่ข้าให้ความสนใจมากซะงั้น555บวก แล้วก็หวังว่าจะสบายกันดีนะครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านนะ ผมบอกได้เลยว่ายุคนี้แค่มีชีวิตรอดไปวันๆได้ก็โคตรจะเก่งไปเลยแหละ คือแบบผมหมายความว่าจะวัยเรียนวัยทำงานวัยอะไรก็ตามเถอะนะ โควิดเอ่ยน้ำท่วมเอ่ยความเครียดเอ่ยแม่งโคตรเยอะเลยนะ แต่แล้วทุกท่านก็จะได้สุขกายสบายใจไปแล้วแน่นอนนะครับผมครึ่งหนึ่งก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ทุกท่านอยู่กับรายการ CHILLOUT KRCT 104.3 พาทัวร์ Heaven Spring ไปทั่วนะครับผม แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่า เนื้อหาโดยสรุปเข้าใจง่ายวงเล็บเปิดเวอร์ชั่นเฉพาะเนื้อเรื่องเป็นหลัก วงเล็บปิดนะครับผมของ Life is Strange True Colors นะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีกมากมายก็อย่างที่เรารู้กันดีนะในช่องผมนะก็จะเล่า Easter Egg ทฤษฎีโยงไทม์ไลน์เรื่องราวตั้งแต่โคตรเหง้าศักราชโบราณ หรืออะไรที่มันดูน่าค้นหาลึกลับแล้วผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะ ใช่แล้วแม่นแล้ว แต่วันนี้ขอเล่าแค่เนื้อเรื่องนะครับผมเพราะว่าข้อมูลมันยังไม่ถึง 100% ความชัวร์ที่จะเล่าพวกทฤษฎีบลาบาบาให้ฟังนะครับผม มาถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปฟังกันเลย KRCT 104.3 ฐานมั่นของสเตฟโดนไอชิวยึดไปซะแล้ว ไปฟังกันเลย อย่าลืมขนมล่ะ ไปกันเลย ในเดือนเมษายนปี 2019 อเล็กเชนออกจากสถานดูแลอุปถัมภ์หลังจากที่อยู่ได้ไปถึง 8 ปี เพื่อกลับไปพบกับเกฟพี่ชายของเธอ โดยเกฟพี่ชายของอเล็กซ์นั้นเข้าคุกระหว่างอเล็กซ์เข้าสถานอุปถัมภ์ก็เพราะว่าไปงัดรถชาวบ้านชาวช่องคนอื่น จนต้องถูกจับเข้าสังเตไปทำไปเพราะสถานการณ์ ความจำเป็นนั้นบังคับ แม่ป่วยตายด้วยมะเร็ง พ่อก็ทิ้งหนี พออเล็กซ์มาถึงเมืองเฮเวนสปริงรัฐโคโลราโดนั้น เธอก็ได้พบเจอกับเกฟพี่ชายของเธอ ตัวของเกฟนั้นมีออร่าขึ้นมาทันที และอเล็กซ์อ่านความรู้สึก อ่านความนึกคิดได้ โดยความจริงแล้วอเล็กซ์รู้ถึงพลังของเธอก่อนที่จะมายังเฮเวนสปริงเสียอีก และเรื่องราวก็อยู่ใน comic นะครับผม และผมก็ยังไม่ได้เล่าซะด้วยสิ เพราะว่าเขาแจกเฉพาะในร้าน comic ในอเมริกานะ แต่ผมก็จองมาแล้วแหละ หวังว่าจะได้อ่านภายในไม่กี่วันนี้นะ ล่าสุดเขาบอกว่าวันที่ 6 ตุลาคม แต่ก็เลื่อนบ่อยแล้วนะ เราดูต่อไปอ้าวต่อไปนะครับผม หรือต่อมาดี ต่อมาที่นั่นเกฟพาอเล็กซ์ทัวร์ไปรอบๆเมืองเฮเว่น โดยผู้คนส่วนใหญ่ในเมืองนี้ทำงานให้กับบริษัทเหมืองแร่ไทฟอนนะครับผม จากนั้นอเล็กซ์ได้พบเจอกับเจ้าที่พิทักษ์อุทยานแห่งชาติไรอันลูเคนฉายาเมลไวฟ์ภรรยาคุณพันละผัวหรือคุณพันละเมียผู้อบอุ่นหัวใจ แล้วก็ดีเจวิทยุสเตปกิงริชนะครับผมดีเจวิทยุประจำเมืองเฮเวนสปริงโคโลราโด KRCT 104.3 นะครับผมแฮะฟังนะลูกๆ ทีนี้แหละที่แม่ได้เจอกับพ่อของลูกๆหรือควรเรียกว่าคุณแม่ดีนะ แล้วแต่นะอีอีแล้วก็เจ้าของบาร์ประจำถิ่นอย่างแบ็ครันเทนผู้มีนามว่าเจ็ตซึ่งก็เป็นพ่อของไรอันนะครับผม แล้วเจตก็ยังเป็นวีรบุรุษของชาวเมืองแล้วก็ชาวเมืองเฮเว่น โดยการกระทำที่เขาได้ทำนั้นก็คือ เขาได้สั่งปิดเหมืองที่เป็นอันตรายที่สุดแก่ใครทุกคน และแน่นอนกับความดำมืด เจตวีรบุรุษผู้ถ่อมตน เจ้าของร้านดอกไม้เอเลนอริสและหลานสาวของเธอไลลี่ แฟนสาวของเกฟอย่างชาลอตอีธานลูกชายของชาลอตคือเกฟเป็นพ่อเลี้ยงนะ เป็นพ่อเลี้ยงของอีธานนะครับผม เจสันไพรองนายอำเภอประจำเมืองเฮเว่นตาเฒ่านายทุนดักกี้แม็กแคลสเตอร์ the Third แม็กลาเดนคนขุดแร่ท้องถิ่นของบริษัทไทฟอน แล้วก็ไดแอนเจคอบส์ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการของไทฟอนไมนิ่งนะครับผม ขณะที่เกฟพาอเล็กซ์ไปยังอพาร์ตเมนต์ของเขา และมอบมันให้เป็นของขวัญแก่เธอ แล้วก็จบด้วยการเต้นสนั่นห้องไปด้วยกัน พวกเขากลับถูกขัดจังหวะโดยแม็ก ซึ่งแม็กโมโหเลือดร้อนมาด้วยเรื่องของแฟนสาวของเขาอย่างไลลี่ แอบสงสัย something ในตัวแฟนสาว โดยแม็กเชื่อว่าเกฟมีความสัมพันธ์กับไลลี่แฟนสาวของเขาอย่างลึกซึ้งลับหลัง ใครจะไปบ้าบอกเราเว้ย และทำร้ายเขาในที่สุด แต่ความจริงนั้นก็คือความจริง เกฟเพียงแค่ให้คำแนะนำในการเข้ามหาลัยของเธอเพียงเท่านั้น การทะเลาะวิวาททำให้อารมณ์ของอเล็กซ์นั้นเปลี่ยนอย่างรุนแรง จนเกิดออร่าเป็นสีแดงขึ้น ซึ่งหมายถึงความโกรธแบบสุดๆ ส่งผลให้เธอยัดหมัด Sister of the Eight Years ใส่แม็กจนหน้ายุบหน้าคว่ำเพื่อปกป้องพี่ชายของเธออย่างเกฟ แล้วก็เผลอปล่อยหมัดใส่ Brother of the One Day ของเธอไปด้วย ก็เลยจบลงด้วยเกฟออกไปสงบอารมณ์ และทิ้งให้อเล็กซ์นั่งดีดกีตาร์ที่ยังไม่ได้ให้อย่างเป็นทางการอยู่เพียงคนเดียว ต่อมาทั้งคู่ได้ปรับความเข้าใจกันอเล็กซ์จะได้เล่าถึงพลังของเธอเรื่องราวทั้งหมดของพลัง ให้แก่พี่ชายของเธอฟัง ไลอันขัดจังหวะเวลาที่เหลือเพียงน้อยนิดของเกฟเพื่อแจ้งพวกเขาว่าอีธานลูกเลี้ยงของเกฟนั้นหายตัวไปทั้งสามไปยังภูเขาเขตทำการระเบิดเมืองเพื่อหาตัวอีธานและเกฟก็เป็นคนโทรหาไทฟอนเพื่อยกเลิกเหตุระเบิดในพื้นที่คือเอาจริงๆแล้วในเกมจะมี flyer หรือใบปลิวติดทั่วเมืองนะครับผมแม้แต่แจ้งเตือนในระบบออนไลน์แล้วนะแต่ยังไงก็อเล็กซ์ช่วยชีวิตอีธานได้แต่คำสั่งระเบิดก็ไม่ได้ถูกยกเลิกและผลที่ตามมาก็คือดินถล่ม ที่พรากชีวิตเกฟไป พี่ชายของอเล็กซ์นั้น ได้เสียชีวิตไป เพื่อความยุติธรรมแก่พี่ชายของเธออเล็กซ์พยายามค้นหาคำตอบเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับพี่ชายของเธออเล็กซ์ใช้พลังของเธอกับแม็ก ซึ่งทำงานอยู่ในคืนที่เกิดการระเบิดเมืองพอดีแล้วเขาก็ได้อ้างว่าไม่ได้รับสายโทรศัพท์จากเกฟ เกฟไม่ได้โทรมาเลยและพบว่าแม็กนั้นน่ะพยายามที่จะดำเนินการตามสายนั้น ในภายหลังแต่ก็เป็นเพราะว่าหัวหน้าของเขาที่ไทฟอนเลือกที่จะเพิกเฉยและปล่อยให้เกิดการระเบิด ยังคงดำเนินต่อไป ตอนนี้ทำให้รู้ได้เลยว่าไทฟอนกำลังปกปิดบทบาทการกระทำของเขาที่ส่งผลต่อการเสียชีวิตของเกฟและบริษัทไทฟอนเลือกที่จะกดดันแม็กให้เงียบปากด้วย หลังจากอเล็กซ์ได้ขอความช่วยเหลือจากไลอันแล้วก็สเตฟอเล็กซ์หันมาให้ความสนใจกับไดแอนหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติงานไทฟอนไมนิ่งแล้วก็ได้ขโมย USB ของเธอไป ซึ่งมีการบันทึกการโทรของเกฟแล้วก็ข้อความจากหัวหน้าของเธอไดแอนที่บีบบังคับให้เธอเพิกเฉยต่อสถานการณ์และดำเนินการตามแผนที่วางไว้ ต่อมาพักจากความลึกลับบ้างนะหรือรหัสไฟล์ USB ที่ติดแคคเราต้องการ skill คอมของไรรี่นะนางเก่งคอมนะครับผมก็ได้มีการจัด LARP ลับขึ้นนะครับผม Live Action Role Playing เพื่อ cheer up อีธาน up นะครับผมก็เป็นเพราะว่าเขาโทษตัวเองที่หนีออกจากบ้านไปแคมป์หรือผจญภัยเตนอคนเดียวจนทำให้เกฟพ่อเลี้ยงของเขาต้องตายไปนะครับผมตัดฉากมายังค่ำคืนก็มีงาน festival ยามค่ำคืนซึ่งก็เป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจความโรแมนติกระหว่างสเตปหรือไรอัน breathtaking จริงๆผมนี่เริ่มหายใจไปเลยนะมาสุดยอดมากเลยนะแม่สาวน้อยอ๋อไปเลยพี่น้อง ในเวลาต่อมาหลังจากจบงานที่ festival อเล็กซ์ถูกจับโดยไพรองนายอำเภอในข้อหาขโมยและฉ้อโกงคอมพิวเตอร์แต่เธอก็ได้รับการปล่อยตัวหลังจากลงนามในคำให้การเป็นพยานเพื่อยุติการสอบสวนของเธอเพื่อขจัดความกลัวในอำนาจสูงสุดของไพเบื้องบนสั่งยังไง ฉันก็ต้องทำอย่างนั้นนะอเล็กซ์หวังว่าเธอจะเข้าใจนะ ต่อมาอเล็กซ์หลังจากความเซ็งที่ได้คุยกับรองนายอำเภอไปเธอก็เลือกที่จะมายังแบ็คแลนเทิร์นมาดื่มย้อมทำใจระบายกับเจษเจษก็รู้ดีว่าอเล็กซ์พูดถึงเรื่องอะไรเจษก็เลยอาสาที่จะพาไปยังความลึกลับดำมืดแต่แรกเริ่มของไทเฟิลเจษได้พาอเล็กซ์ไปที่เมืองร้างและเขาก็ได้สารภาพว่าเมื่อ 11 ปีที่แล้วขณะที่เขาเป็นหัวหน้าคนงานเขามีความผิดในการเสียชีวิตของคนงานเหมืองหลายคนทำให้เขาตกลงกับบริษัทไทเฟิล เพื่อปกปิดโศกนาฏกรรมเพื่อปกป้องตัวเขาเองและครอบครัวของเขา และในที่สุด เจษเลือกที่จะยิงอเล็กซ์ ต่อมาด้วยกระสุนที่ถางหัวซี่โครงที่ไม่หักก็ไม่รู้อเล็กซ์รอดชีวิตจากการตกลงไปในปล่องแต่เธอนั้นได้รับการบาดเจ็บมากเกินไป ถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสจนทำให้เธอเข้าสู่ภวังค์ เธอได้ประสบกับเหตุการณ์ในวัยเด็ก ที่แสดงให้เห็นถึงการเสียชีวิตของแม่เธอด้วยโรคมะเร็ง การถูกทอดทิ้งจากพ่อของเธอและช่วงเวลาของเธอในสถานอุปถัมภ์เมื่อเธอได้พบเจอกับทางออก เธอก็ได้ตื่นจากภวังค์ หลังจากที่เธอได้ตื่นจากภวังค์เธอพบเจอกับสถานที่ที่คนงานเหมืองเสียชีวิตและได้พบเจอกับสร้อยคอของเธอในวัยเด็ก โดยเชื่อได้ว่าพ่อของเธอนั้นเป็นหนึ่งในคนงานเหมืองที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุเมื่อออกมาจากเหมืองได้อเล็กซ์ได้กระเสือกกระสนเข้าร่วมการประชุมสภาเมืองและเผยเห็นบทบาทอันแสนบิดเบือนของเจษ วีรบุรุษผู้ถ่อมตนของคนทั้งเมืองอเล็กซ์กล่าวหาทุกอย่างหรือกล่าวความจริงที่แสนจะรับยากแก่ใครทุกคนที่ร่วมสภาเมืองแห่งนั้น แต่ก็ดูเหมือนว่าเสียงของเธอนั้นจะดูเบาไป ถ้าได้เปรียบกับวีรบุรุษผู้อยู่ยงคงนานบารมีไทฟอนอย่างเจษขณะที่เจษและไดแอนพยายามที่จะทำให้อเล็กซ์เสียหน้าเธอคงเสียใจมากเลยสินะที่พี่ชายของเธอตายไปคนที่เธอรักที่สุดคนสำคัญของเธอเพียงคนเดียวตายไปฉันเข้าใจนะให้ฉันโอโอไหมอเล็กซ์ หลังจากที่อเล็กซ์ ที่ไม่ได้รับคำยินยอมจากเราสมาชิกสภา แม้แต่ไรอันก็ไม่สนับสนุนหรือสนับสนุน ก็เป็นเพราะว่านั่นพ่อกูนะ ใช่แล้ว อเล็กซ์ใช้พลังของเธอกับเจษ ส่งผลให้เจษเห็นถึงความจริงของการกระทำสันดานของเขาแต่อดีต และในที่สุดเขาก็มอบตัวต่อตำรวจ แต่ความจริงนั้นก็คือว่านั่นคือเหตุการณ์ที่เจษนั้นดันทุรัง ให้คนงานนั้นขุดเหมืองต่อไป ทั้งที่อุปกรณ์นั้นก็ไม่พร้อม แต่นั่นก็คือความผิดอย่างหนึ่ง ความผิดบาป ที่เจษนั้นต้องยอมรับ หลังจากเหตุการณ์เหล่านี้ อเล็กซ์รำลึกถึงการสนทนากับพี่ชายของเธอ เกฟ และสุดท้ายก็ตัดสินใจว่าจะอยู่ที่เฮเวนสปริงหรือออกไปผจญภัยในฐานะนักดนตรีต่อไป ขึ้นอยู่กับตัวเลือกของเรา แต่ถ้าจริงๆก็คือ เกฟต้องการให้อเล็กซ์อยู่ต่อ ตัวเลือกเป็นของคุณแล้ว ทุกตัวเลือกและการกระทำของคุณนั้น มีผลที่ตามมา แม้แต่คู่ชีวิตที่จะตามติดไปตลอดหรือเพียงแค่เราลำพังต่อไป ก็ขึ้นอยู่กับเรา จบ ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมอย่างยิ่งนะครับผมที่รับชมจนจบหรือไม่จบก็ตามนะครับผมถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนายCHILLOUTเล่นไปทั่วก็ขออภัยมาณเบื้องต้นหรือตอนนี้ก็ได้นะครับผมได้โปรดอย่า บอกร้ายผมเลยนะเดี๋ยวผมสิหมดไฟในการทำคลิปนะครับผมโอเคอะ หลังจาก ที่ผมนั้นเล่นจบนะอ่ะนี่คือความรู้สึกนะครับผมความรู้สึกของผมส่วนตัวแท้ๆเลยนะครับผมความรู้สึกของมันคืออิ่มเอมใจนะครับผมแต่มันก็แอบแทงลึกความรู้สึกไปด้วย มันคือความรู้สึกที่เรานั้นได้ move on นะครับผมมัน move on ไปได้นะ แต่ยังคงมีความเจ็บปวดอยู่บ้าง ไม่มากก็น้อยนะ ผมเลือกที่จะอยู่เมืองเฮเว่นต่อเพราะทุกอย่างที่เกฟบอกเล่าให้อเล็กซ์ฟัง มันฟังขึ้น เรามีเพื่อนแฟนเพลงที่ไม่อาจจะมากเท่ากับการผจญภัยแต่นั่นคือบ้าน คนรักก็จะตามสนับสนุนเราเสมอนะครับผมคนรักอย่าง สเตปไรอันนะครับผม คือตอนนั้นผมเขมากเลยนะตอนแรกๆนี่ผมเล่น EP 1 2 นี่คือแบบไรอันนี่แบบ ซอแววเป็น male wife มากเลยนะครับผมคือแบบเป็นคุณพันผัวผู้น่ารักมากเลยนะครับผมแต่พอหลังๆมาปุ๊บเจอสเตปหญิงสาวผู้น่ารักผู้นี้ไปผู้หลงไหลไปยังเพลงนะครับผมโอ้โห หมดใจแก่เธอให้เธอไปแล้วนะสเตปจ๋า คืออะไรอื่นๆอีกมากมายเลยนะ หลังจากที่ผมได้ฟังเพลงภาคนี้ไปทุกเพลงนะครับผมแล้วก็หยิบมาแปลบ้างนะ lyric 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 หรือเนื้อเพลงนั่นแหละ3อย่างไปเลยเห็นครูผมบอกว่ามันอ่านได้3เสียงนะสักอันระหว่างมันต้องถูกสักอันแน่แหละส่วนใหญ่เจ้าเนื้อเพลงของซีรีส์ True Colors นะครับผมก็มักจะมีคำว่า Home บ้าน แล้วก็ Have been told หรือ I've been told นะครับผมฉันถูกพร่ำบอก I've been told by someone ผมรู้สึกว่าเพลงที่เขาเรื่องมานี่คือบอกเรื่องราวของเกฟเป็นตอนๆได้เลยนะหรือแม้แต่อเล็กซ์ด้วยนั่นแหละ ผมขอโยงไปหาเพลง Alabaster Dreams นะครับผมของวง Thing of the Children นะครับผมเป็นวงที่เขาสมมุติขึ้นมานะคือแบบภาค True Colors นี้เขาก็เอา เพลงที่เขาแบบซื้อมาน่ะเพื่อเป้าหมายในการ ทำเป็น OST Soundtrack นะครับผมคือเป็นเพลงที่ฟังติดหูเยอะมากเลย คือมันเหมือนมนต์สะกดเลยนะผมนึกไม่ออกเลยว่าถ้าผมไม่ได้เจอกับเกมซีรีส์ Life is Strange นี้รสนิยมเพลงของผมจะเป็นยังไงนะก่อนผมจะฟังเพลงซีรีส์ Life is Strange หรือเสพติดนั่นแหละ ผมจำได้ว่าผมนี่เป็นเด็กชาวร็อกมากเลยนะครับผมจำได้ผมฟังเพลงอะไรนะ Suicide Silence แล้วก็ วง Disturbed เยอะแยะมีแต่ชาวร็อกนั่นแหละวงร็อกนั่นแหละเป็นคนเก็บกดนะบางทีก็ Skillet นะผมชอบฟังเพลง Sick of It มากเลยนะครับ Sick of It เนี่ยมันมากเลยนะครับผม คือแบบ ใน Life is Strange True Colors นะครับผมถึงจะเป็นเพลงที่แต่งเพื่อจุดประสงค์การขายแต่มัน ออกไปจากหูผมไม่ได้สักทีผมแปลเราน่าไปฟังด้วยนะอาจจะมีแผลบ้างนั่นแหละกับเพลง Alabaster Dream ของวง Thing of the Children นะครับผมคือ อ่ะผมจะ แถมสักหน่อยแล้วกันนะครับผมทฤษฎีเพลงนะครับผม คือเจ้าเพลงนี้นะครับผมเป็นเพลงที่เกฟ พี่ชายของอเล็กซ์ชอบเปิดในบาร์ของเจษ เปิดบ่อยจนเจษคิดว่าเกฟกวนบาทาแต่เอาจริงๆเกฟนี่ก็ขี้เล่นไปไม่เบาเลยนะครับผมน่ารักดีนะคือมันสื่อถึงว่าเกฟหวนคิดถึงอเล็กซ์ที่จากไปแสนนานนานซะเหลือเกินและในที่สุดเธอก็มาถึงสักทีระหว่างนั้นก็ย้อนไปไกลระหว่างเกฟติดคุกนะครับผมไปเข้าซังเตจูวีนะครับผมเพราะว่าไปขโมยรถชาวบ้านชาวช่องนะ แล้วพอออกมาจากคุกเขาก็โดดเดี่ยวคิดถึงน้องสาวเหลือเกินเป็นครอบครัวคนเดียวนะ แล้วก็ รอแล้วรอเล่านั่นแหละรอจนข้างทะเลสาบก็ไปนอน ดีละเกฟไม่ไหลตายเนาะจนในที่สุดเธอคนนั้นก็กลับมานะครับผมน้องสาวของเกฟนะอเล็กซ์เชนแต่ดูเหมือนการกลับมาของเธอครั้งนี้เธออาจจะได้ทำอะไรบางอย่างหล่นหายไประหว่างทางที่เธอจากมาไกล ใช่ นั่นคือความรู้สึกที่ดีความรู้สึกที่เหมือนบ้าน และเกฟก็ตั้งมั่นว่าเขาจะมอบทุกอย่างให้แก่เธอเพื่อให้เธอรู้สึกเหมือนบ้านได้อีกครั้ง อ้าวแค่นั้นนั่นแหละ ส่วนสำหรับคะแนนที่ผมจะให้กับเกมนี้นะ ผมให้10 เต็ม 10เลยนะบวกดาวไปด้วยเลยนะครับผมไม่ได้อวยนะครับผมเกมสุดจริง คุ้มค่าการรอคอยนะครับผมถึงจะดูสั้นก็เถอะนะเพราะว่ามันต่อเนื่องกัน5 chapter นะความจริงมันก็สเกลใหญ่อยู่นะแล้วมันก็ จะว่าไงดีอะ จะว่าใหญ่ก็ไม่ใหญ่ คือแบบนั่นแหละเล่นต่อเนื่อง5 chapter แล้วมันดูสั้นไปเลยนะ แต่มันก็ดีไปอย่างหนึ่งนะเพราะว่าการรอคอยจบค้างแม่งโคตรปวดจิตปวดใจจำได้ไหมตอน Life is Strange 2 Life is Strange 1โอ้ยกว่าจะออกมาแต่ละ EP นี่คือแบบจบค้างทุกตอนเลย ส่วน Easter egg นะครับผมที่ผมว่าจะเล่านะ แล้วก็ Easter egg การกลับมาของโคอี้น่ะ เห็นหรือเปล่า ที่เขี่ยบุหรี่ของโคอี้ไปอยู่ใน Heaven Spring ได้อย่างไร มีใครรู้ไหมนะเอาแน่ๆก็มีทฤษฎีอีกแล้วใช่ไหม ใช่แล้วทฤษฎีโลกคู่ขนานกลับมาแล้วนะครับผมไม่เล่าคลิปหน้าดีกว่านะครับผม คือ Easter egg มันก็เยอะนะแม้แต่พืชพันธุ์ต้นไม้รถไฟรถบัสใช่ใช่รถบัสใช่ใช่ผมจำได้ รถบัสเป็นรถบัสบริษัทเดียวกันที่ชอนกับแดเนียลขึ้นตอน EP 1นะตอนจบ EP 1อะบริษัทเดียวกันเปี๊ยบเลย คือ Life is Strange นี่ชอบทิ้ง Easter egg มาให้เยอะมากเลยนะครับผม ซึ่งก็ ขึ้นอยู่กับการตีความนะ ผมก็ว่าจะไปหา คิดทฤษฎีนะว่ามันโยงอะไรได้บ้างนะครับผมใช่ มันสนุกมากเลยนะครับผม เอาสำหรับวันนี้นาย CHILLOUT เล่นไปทั่วนะครับผมขอลาจากนะครับผม ถ้าชอบก็ได้โปรดกด sub กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมผมทิ้งยาเบื่อไว้แล้วนะแน่นอนว่าทุกท่านต้องกดไลค์กด sub กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยกันแน่นอนนะครับผมมันคือยาชิลนะครับผมใช่แล้ว เอาเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ ชักกระปลาเมียว
Ready for the mosh pit, Shaka Bra? Maybe not.
ชีวิตก็คงจะสนุกมากกว่านี้ ถ้าได้หยุดทำนายอนาคต